พาคุณผู้ชมไปดู DSI ครับล่าสุดเนี่ยเปิดปฏิบัติการกวาดล้างใหญ่เลยนะครับบุกไปทลายเครือข่ายเว็บดูหนังเถื่อนแล้วก็ที่สำคัญพ่วงเรื่องพนันออนไลน์ไปด้วยพร้อมกันนี้ออกหมายจับแทนไทยครับหลังจากที่ไปพบข้อมูลเป็นเรื่องของเส้นเงินฮะเส้นทางการฟอกเงิน พบมีการหมุนเวียนของเงินเนี่ยตัวเลขกว่า 4,500 ล้านบาทครับ กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ครับนำหมายค้นเข้าตรวจสอบนะเป้าหมายทั้งหมด 8 จุดครอบคลุมทั้งในกรุงเทพมหานครลำปางตากพิษณุโลกสมุทรปราการและชลบุรีหลังจากที่สืบพบเครือข่ายเว็บไซต์ละเมิดลิขสิทธิ์ภาพยนตร์รายใหญ่ครับ มีพฤติการฟอกเงิน และเชื่อมโยงกับเว็บไซต์พนันออนไลน์ครับนี่ฮะ โอ้โห คือเล่นเอาสิ่งผิดกฎหมายทั้งหมดเลย นะฮะไม่เลือกเลยนะฮะดูหนังเถื่อนฟอกเงินพนันออนไลน์มีครบนะฮะ โดยศาลอาญาได้อนุมัติหมายจับผู้ต้องหารวม 7 คนครับเมื่อวันที่ 23 มกราคมที่ผ่านมา ร้อยตำรวจเอกเขมชาติประกายหงษ์มณีครับผู้อำนวยการกองคดีเทคโนโลยีและสารสนเทศท่านระบุว่าคดีนี้เป็นการขยายผลจากเครือข่ายเว็บหนังเถื่อนที่ถูกดำเนินคดีไปเมื่อปี 63 โดยพบพฤติการแบ่งหน้าที่การทำอย่างชัดเจนครับตั้งแต่คนบริหารเว็บเลยครับนำโฆษณาพนันออนไลน์เอามาฝังในหนังแล้วก็ใช้บัญชีม้าในการรับรายได้โฆษณาเพื่อฟอกเงินอีก พยานหลักฐานและเส้นทางการเงินรวมไปถึงข้อมูลการสนทนาผ่านแอปพลิเคชัน LINE ชี้ชัดครับนายแทนไทยณรงค์กูลมีความเชื่อมโยงกับเครือข่ายนี้ทั้งในส่วนของการจัดทำเว็บไซต์และการดีลโฆษณาพนันออนไลน์เจ้าหน้าที่จึงขออนุมัติหมายจับตามกฎหมายฟอกเงินนะครับแต่ในระหว่างการปฏิบัติการตรวจค้นเนี่ยไม่พบตัวนายแทนไทยในพื้นที่และยังไม่มีการประสานเข้ามอบตัวเบื้องต้นเจ้าหน้าที่สามารถควบคุมตัวผู้ต้องหาตามหมายจับได้แล้วเนี่ย4 คนนะครับพร้อมกับอายัดทรัพย์สินจำนวนมากทั้งกระเป๋าแบรนด์เนมนะนาฬิกาหรูอาร์ตทอยรวมไปถึงหลักฐานการแปลงเงินบาทเป็นสกุลเงินดิจิทัลเพื่อหลบหนีการตรวจสอบด้วยครับนี่ฮะนี่เป็นกลุ่มเป็นแก๊งเว็บดูหนังเถื่อน
ค่ะ
แล้วก็มีโฆษณา เว็บพนันเข้ามาแอบแฝงอยู่ในเว็บอยู่ในหนังบ้างนะครับแล้วก็สุดท้ายก็ไปจบที่เรื่องของการฟอกเงิน
ใช่ นะต้องถูกรวบค่ะ
เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส เปลี่ยนความกลัวเป็นความมั่นคง เลือกเพื่ออนาคตที่ชัดเจน